เรื่องของความดีนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้ทรงประทานพระวรธรรมคติไว้ความว่า คิดดีพูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง พระเดชพระคุณพระธรรมทัศนาธร อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ก็ได้นิพนธ์เกี่ยวกับความดีเอาไว้ความว่า เกิดเป็นตนควรศึกษาหาดีเถิด ดีจะเกิดสุขก่อต่อเป็นผล ดีที่หนึ่ง ให้เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคน ดีที่สองให้ตั้งตนตามวินัย ดีที่สามไมตรีมีในจิต คิดเป็นมิตรแผ่กว้างกระจ่างใส ถ้าทำดีนี้จบครบสามใน จะก่อให้สุขเกิดเพลิดพริ้งพลัน หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็สอนนะครับว่า คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา สิ่งสำคัญก็คือต้องทำตนให้เป็นคนดี ถ้าเราหมั่นรักษาดีเดิมหมั่นเติมดีใหม่ ชีวิตของเราก็จะเจริญชีพเจริญไกลในชีวิต เจริญธุรกิจรุ่งเรืองเฟื่องสดใส เจริญสุขพ้นโศกพ้นโรคภัย เจริญชัยในชีวีบัดนี้พลัน